สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop นะคะรีวิวสินค้าค่ะ กับรถ Toyota Altis นะคะติดตั้ง Keyless Push Start กับที่ร้านไปนะคะ Keyless Push Start นะคะ เวลาเราเดินถือรีโมทเข้าใกล้ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัติเลยค่ะเลยนะคะ นี่สังเกตจากเสียงไซเรนแล้วก็เสียงไฟเตือนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดที่ตัวรีโมทเลยนะคะ แล้วก็เดินออกห่างจากตัวรถค่ะ ตัวรถก็จะทำการล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีฟังก์ชันกดสั่งสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทด้วยนะคะ เอากดเลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะรถก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ในรถนะคะรถตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะคะ ติดตั้งเป็นปุ่มสตาร์ทแทนนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ จะเป็นไฟ ACC ค่ะ แล้วก็กดครั้งที่สองจะเป็นไฟ on นะคะ ก็กดครั้งที่สามจะเป็นการปิดนะคะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ โดยการเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ เท่านี้ค่ะรถก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไปที่เรียบร้อยค่ะ ระบบของเรานะคะ เวลาสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ก็สามารถกดล็อกคลายล็อกที่ตัวรีโมทได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ อยาก สตาร์ทเครื่องไว้นะคะ แล้วก็ออกไปทำธุระข้างนอกค่ะ แล้วก็กดล็อกรถแล้วก็ออกไป ทำธุระส่วนตัวได้เลยนะคะ ดับเครื่องยนต์ค่ะแล้ว เราเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มได้เลยนะคะ เท่านี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจระบบนี้นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามร้าน Make Race Shop เพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้เราก็จัดโปรโมชั่นอยู่ค่ะ ติดได้กับรถเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ